พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมร้อยโทสุรชัยกาดเกษมจิตอาสา
สวัสดีครับ
เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่สองทับหกห้า รหัส หนึ่งขีดสองกศูนย์สี่หกครับ
สวัสดีครับผมจ่าสิบตรีสมบัติเล็กคุณาครับ จิตอาสาพระราชทานกรมพัฒนาที่หนึ่งครับ
ครับผมวันนี้เราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกร
ภาคสนามครับ
มาพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้าน
ครับ ครับ
มาอยู่กันกลางแม่น้ำเลยครับวันนี้
เอาอยู่กลางแม่น้ำเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับเราอยู่กันที่ไหนครับน้องนิกกี้ครับวันนี้
วันนี้เราอยู่กันในแม่น้ำแม่กลองครับ
ตลาด
สายน้ำแห่งชีวิตครับ
แห่ง อ่าตลาดน้ำ
อัมพวาครับ
อัมพวาครับวันนี้เราจะพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดมาดูสายน้ำแห่งชีวิตครับสายน้ำแห่งนี้คือสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชุมชนอัมพวา
ครับ ใช่แล้วครับ
ครับผมและก็จะพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดไปชมวัดด้วยนะครับวันนี้พาไป
ห้าวัด
ทำบุญกัน
ทำบุญกัน
ไหว้พระห้าวัดด้วยกันครับวันนี้ครับ
อยากรู้ไหมวัดอะไรมั่ง
อ่ามีวัดอะไรบ้างครับพิธีกร
วัดอะไรมั่งครับ
รูปหล่อของเราด้านหลัง
<laughs> เดี๋ยวถาม
วัดวัด
พิธีกรรูปหล่อของเราหน่อยครับ
วัดเกษมวัดบางจากครับแล้วก็
อ่า
วัดบางจาก
ใช่ครับ
วัดอะไรครับ
วัดแหลมเตย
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 วัดบางพรม
บางพรม
วัดบางพรม
เดี๋ยวดูอีกวัดหนึ่งถ้า วัดไม่เปิดก็เดี๋ยวเข้าไปวัดอินทราม
วัดอินทาราม
วัดอินทารามบางแก้วมีครับวัดบางแก้วเปิดไหมไม่เปิด
กุ้ง
อ๋อบางกุ้งบางกุ้งเอาละ
บางกุ้งบางกุ้ง บางแก้วไม่มี
ไม่มีละอ๋อ
เนี่ยเห็นไหมเราเล่นมุกอีกแล้ว
มา
โบสถ์ในต้นไม้ฮะ
อ๋อใช่ใช่มีโบสถ์ในต้นไม้ใช่ไหมครับไป
อ๋อครับ โบสถ์มหาอุด
ไปดูเราไปด้วยไหมเราไปด้วยใช่ไหมเ
อ่า
ไปฮะ
ปิดใช่ไหมวันนี้เปิดไหมอ่า
ไปอ๋อเปิดเปิดเปิดอ่า
ดูว่าจะไปวัดไหนกันบ้างนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาปกติถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือนักท่องเที่ยวจะเยอะนะครับแล้วก็วัดก็จะเปิดให้เข้าเที่ยวชมนะครับวันนี้บางวัดก็อาจจะไม่เปิด
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับ
แต่เราจะไปวัดที่เปิดให้เราเข้าไปไหว้พระสักการะทำบุญด้วยวันนี้เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยครับ
ครับ ไปชมนะครับเดี๋ยวนี้ครับพิธีกรรูปหล่อขับเรื่อด้วยเดี๋ยวพาเราไปครับ
อา ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยชื่ออะไรเอ่ย
ยังไม่ให้ทำชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมศักดิ์ครับ
สมศักดิ์
ชื่อศักดิ์ศักดิ์ครับ
สักเฉยๆอ๋อสักโอ้จบสั้นเลยนะครับเราก็
อ๋อศักดิ์ อ๋อชื่อศักดิ์ศักดิ์ครับอันนี้เป็นขับเรืออยู่ที่ตลาดอัมพวาใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อยู่ท่าเรืออะไรครับบอกได้เลยครับ
อ๋อ
ท่าเรือคุณย่าฮะ
ท่าเรือคุณย่านะครับตลาดอัมพวาถ้าใครแวะมาก็มาใช้บริการได้
อ่า
ครับยินดีครับ
ใช่แล้วครับ
ยินดีครับดูครับพ่อขับเรือรูปหล่อครับของเราครับอ่า
อ่ารูปหล่อเลยนะครับนี
ไปค่รับเรา
ไปครับไปวัดแรกของเราเลยเดินทางครับ
ไปครับ ไปวัดแรกของเราเลยครับ ไปครับไปวัดแรกของเราเลยครับ บอก เอฟ ซี เลยครับตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศ
อ๋อ
รอบๆต้องบอกว่าบรรยากาศแบบนี้หาชมได้ยาก
ครับ
นะครับ ท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่ก็นะครับถ้าใครสนใจก็ วันหยุดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
วันหยุดวันธรรมดาก็มาได้
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับตลาดจะเปิดตลาดอัมพวานะครับมาหาซื้อของได้นะครับของกินของใช้นะครับก็มาเที่ยวชมตลาดน้ำอัมพวาก็เป็นอีก
ใช่ครับ ครับ ครับ
หนึ่ง signature นะครับของจังหวัด
ครับ
สมุทรสงคราม
ครับใช่ครับ
นะครับก็สามารถเข้ามาแวะเที่ยวมาชมได้แล้วก็มีการนั่งเรือนะครับนั่งเรือไหว้พระนะครับไหว้พระห้าวัดเก้าวัดแล้วแต่
ครับ ห้าวัดเก้าวัดแล้วแต่
ได้หมดนะครับแล้วก็มี
อ๋อ
ตอนกลางคืนนะครับมีการนั่งเรือชมหิ่งห้อยด้วย
มีหิ่งห้อยด้วย
อ่ากลางคืนสามารถมาเที่ยวชมดูหิ่งห้อยได้นะครับ
ไม่ธรรมดาครับ
นี่ครับบรรยากาศสองข้างทางนะครับ
แม่บรรยากาศแบบนี้ดีนะ
วันนี้เราจิตอาสาเรา adventure นิดนึงนะครับเราพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
ครับใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่ภาคสนาม
ไม่ใช่ภาคสนามนะครับ
ภาคทางน้ำเลย <laughs> ภาคทะเลครับเราล่องเรือครับวันนี้ครับก็จะมีวิถีของชุมชน
ภาคน้ำนะครับนี่ภาคทะเลครับวันนี้อ่า ครับ
ของชาวบ้านอัมพวาที่บ้านอยู่ติดแม่น้ำแม่กลองนะครับ
อ่าตามสองข้างทางเลยจะเห็นวิถีชุมชนของที่นี่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าเขาใช้ชีวิตกันอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ
โอ้ต้องบอกว่าบรรยากาศวิถีชุมชน
อ่า
นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาเราจะเห็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งก็จะมีพวกพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในเรือด้วยอ่า
อ้าว ครับมาขายของนะครับริมแม่น้ำนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ตามข้างทางของเรานะครับ จะมีวัดนะครับมากมายเลยนะครับเราก็จะแวะไหว้พระด้วยนะครับแล้วก็
วัด ครับ ใช่ครับ
พาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับ เช้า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 จะมีพระนั่งเรือมาบิณฑบาตด้วยนะครับ
บรรยากาศนะฮะ ใช่ครับพระมาแล้วครับพระมาแล้วคร
อ๋อั
บสมัยก่อนฮะ
ครับ
เด็กวัดเนี่ย เขาจะตะโกนเลยเนี่ยพายเรือมาพี่เขาตะโกนว่าพระมาแล้วครับพระมาแล้วครับเดี๋ยวนี้
อ๋อ เดี๋ยวนี้
ก็ยังมีอยู่
ยังมีตะโกนบอกพระมาแล้วครับ
ใช่ครับ พระมาแล้วครับ
เชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญด้วยกัน
เพื่ออะไรรู้ไหมพี่เพื่อว่าให้คนที่เตรียมที่จะใส่บาตรทำบุญเนี่ยเขาได้เตรียมพร้อมยกสำรับยกอะไรออกมา
เพื่ออะไรครับ อ่า ครับ
จึงมีการตะโกนว่าพระมาแล้วครับเนี่ยครับ
อ๋อ
ต้องบอกว่าวันนี้น้ำน้ำขึ้นด้วยนะพี่นะอ่าน้ำเยอะสวยงามเลยนะครับ
น้ำเยอะด้วยครับวันนี้นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยร่มเย็นสบายๆนะครับช่วงนี้
วันนี้พาท่านผู้ชมมาร่องเรือกันเลยเป็นไง
ใช่แล้วครับ
อ่าไม่ธรรมดานะ
อ่านี่เพื่อความปลอดภัยเราต้องใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับ
ชูชีพครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ
อ่า
ใช่ครับ
นี่ครับสังเกตตามข้างทางก็จะมีวิถีชุมชนนะครับมี
สองข้างทางใช่ครับ
อ่ามะพร้าวนะครับที่นี่ก็จะเป็น สวนมะพร้าวนะครับสวนมะพร้าวน้ำหอม
ใช่แล้วครับ
อ่าวิถีชุมชนแถวนี้นะครับก็จะมี สวนมะพร้าวมีวัดนะครับตามริมแม่น้ำนะครับ
ภาพบรรยากาศหาดูยากครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เข้ามาครับวันนี้เราจิตอาสา พาชมแหล่งน้ำคือชีวิตณตลาดน้ำอัมพวาครับ
อ่า ใช่แล้วครับสายน้ำแห่งชีวิตครับสายน้ำนี้อยู่คู่กับคนไทยมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ
ใช่ครับ แล้วต้องต้องบอกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นแม่กลอง
ครับ
นะครับคือสายน้ำเนี่ยที่ตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยคือสายน้ำคือชีวิตจริงๆครับ
ครับ
เพราะว่าหล่อเลี้ยงชาวชาวตลาดน้ำอัมพวา
อ่า
นะครับแม่กลองเปิดมีแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
นะครับอย่างเช่นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยแหล่งท่องเที่ยวก็จะมากมาย
โอ้ คึกคักมากเลยนะครับมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ
โอ้ ใช่ครับคึกคักมากทั้ง
มาท่องเที่ยว
ชาวไทยชาวต่างชาติ ก็จะมาเที่ยวมาชมกัน
ครับ
โอ้โหต้องบอกว่า เช้าเช้าได้บรรยากาศแบบนี้แบบ
ครับ
มันเหมือนมันมันโล่งนะพี่นะ
ใช่ครับบรรยากาศดี
จากที่เรานะครับก็เชิญพาเที่ยวกันมาชมกันนะครับถ้าว่างๆก็เรียนเชิญท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่แวะมาตลาดน้ำอัมพวา
ๆใช่ครับ
จังหวัดสมุทรสงครามครับ
มี
บรรยากาศที่หาดูยาก
ครับ
อ่าครับใช่ครับ
มีกิจกรรมดีๆให้ทำมากมายเลยนะครับร่องเรือนะครับมีการล่องเรือชมไหว้พระนะครับล่องเรือดูหิ่งห้อยนะครับ
ใช่ ครับ
ถ้ามาจากกรุงเทพหรือที่ไกลๆก็มีที่พักด้วยนะครับที่ตลาดน้ำของเราก็มี
ครับ ใช่ครับ
ที่พักให้ด้วยนะครับสามารถมาพักแล้วก็มาเที่ยวชมตลาดน้ำได้เลยนะครับ
ครับ
ตอนช่วงกลางวันอย่างนี้ก็มาล่องเรือไหว้พระนะครับช่วงเย็นๆมืดๆก็ชมหิ่งห้อยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับตามข้างทางนี่จะมีหิ่งห้อยระยิบระยับเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับเราก็จะ
บรรยากาศเป็นธรรมชาติมาก
ก็จะเห็นวิถีชุมชนมี
ครับ
ล้างจานนะฮะบ้านอยู่ริมน้ำครับนั่งทานอาหาร
ครับ
อ่า ครับ วันนี้เราพาชมวิถีชีวิตด้วยนะครับแหล่งน้ำคือชีวิตสายน้ำแม่กลองณตลาดน้ำอัมพวานะครับ
ครับ
จังหวัดสมุทรสงคราม
ครับตามสองข้างทางก็จะมีร้าน อาหารนะครับมีที่พักมีอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับสามารถมาแวะมาพักมาเที่ยวได้นะครับแหล่งท่องเที่ยว
ครับ ใช่ครับ
อีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งของ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัดแรกเราจะไปวัดอะไรใช่ไหมครับ อ่าวัดแรกเราจะขึ้นวัดอะไรพี่
วัดบางกุ้ง
ไม่ใช
ไม่ใช่เหรอ
่ วัดแรกวัดอะไรครับ
วัดเกษมหรือว่าวัดบางจากครับ
วัดกระเสมหรือวัดบางจากครับ
วัด หรือวัด วัดบางจากหรือวัดเกษมนั่นเองนะครับวัดแรกของเรานะครับเราจะไปไหว้พระสักการะนะครับเอาบุญมาฝากพี่น้องที่ชมไลฟ์สดด้วยนะครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ เอาบุญมาฝาก พี่น้องที่ชมไลฟ์สดด้วยนะครับ
ครับ
อุ้ยคนคนโดนน้ำพี่คนโดนน้ำโอ้ไม่ใช่ลูกปั้น
อ๋อรูปปั้นตกแหมตกใจเลยนะครับนี
อ๋อสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน <laughs> ตกใจหมดนะ
่อันนี้
ก็จะมีร้านร้านอาหารริมน้ำนะครับ
ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชมโบกมือด้วยโบกมือบ๊ายบายด้วยอ่า อ่าโบกมือบ๊ายบายด้วยไปไง
นะครับบรรยากาศริมน้ำนะครับก็เป็นวิถีชุมชนนะครับมีวัดมีโรงเรียนนะครับมีร้านค้านะครับริมน้ำนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะมีโรงเรียนนะด้านหน้าของเรานี่ครับ วัดแรกครับใกล้จะถึงแล้วครับ
วัดบางจาก
วัดบางจากครับ
ครับ
อ่า พ่อขับเรือรูปหล่อของเรา นะครับพ่อศักดิ์ครับอ่า
อ่าใช่แล้วครับ
ไง พ่อขับเรือรูปหล่อของเรา มามาวันแรกเลยครับวัดบางจากครับ
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ด้านในวัดเราเอาบุญอะไรมาฝากกันบ้าง
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
ก็ขึ้นไปขอพรหลวงพ่อโตนะครับ
หลวงพ่อโตใช่ไหมครับที่นี่เดี๋ยวมาถาม
อ่านี่ครับมีวิหาร
รูปหล่อครับพ่อรูปหล่อของเราครับพ่อศักดิ์เอ่อวัดนี้วัดบางจาก มีสักการะอะไรบ้างครับ
เอ่อขึ้นไปขอพรหลวงพ่อโตกันครับ
หลวงพ่อโตใช่ไหมครับอ๋อ
อ่าด้านในจะมีพระพุทธรูปนะครับหลวงพ่อโตครับ
ครับ หลวงพ่อโตครับ
ด้านในวัดนะครับเราจะไปสักการะขอพรนะครับไหว้พระขอพรกันในวันนี้นะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปสักการะหลวงพ่อโตครับ หลวงพ่อโตวัดบางจากครับ
ด้านในเลย นี่ครับเรือเราก็จะมาจอดเทียบท่า
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเดี๋ยวให้ตากล้องตากล้องขึ้นก่อนครับอ่า
ลง อ่าเราจะมี เรือเรามาส่งถึงท่าเรือเลยนะครับหน้าวัดเลยนะครับเราก็จะพาพี่น้องที่ชมและสดเข้าไปไหว้พระด้านในนะครับ
ถูกต้องครับ ขอขึ้นแป๊บหนึ่งครับอ่า
อ่า
มาแล้วครับ มาถึงแล้ววัดแรกเราเราจะต้องใส่ชูชีพไปไหว้พระใช่ไหม
ใส่เข้าไปเลยครับเพราะว่าเอาถอดนะครับเอา
ถอดอ๋อ ถอดถอด ครับเนี่ยบอกถอดก่อนถอดก่อนพระศักดิ์ของเรารูปหล่อครับบอกถอดก่อน
อ๋อ ถอดก่อนถอดก่อนครับไปวัดแรกครับ
แหม อืม ไปครับถอดดีๆนะครับไม่ใช่ถอดไปแล้วแล้วไมค์เรากระเด็นนะครับ
อ๋ออย่าให้ไม่หล่นลงน้ำนะครับงานเข้าเลยนะครับอ่าไปครับวัดแรก
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับงานเข้าเลยนะครับ <coughs>
เข้าไปชมด้านในกันเลยนะครับ
ไปครับวัดแรกครับ เราไปชมด้านในกันครับ อ่า
บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ
ร่มรื่นนี่ ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนไหว้สักการะ
นี่ครับ
หลวงพ่อโต
ที่เราเห็นอยู่นะครับนี่คือ
ใช่ครับ
วิหารหลวงพ่อโตนะครับ
ครับ
เราให้พี่น้องที่ชมไลฟ์สด
วิหารหลวงพ่อโต
ชมภาพด้านในเลยนะครับ
ชมภาพบรรยากาศ ด้านในครับหลวงพ่อโตครับ ก็จะมี นะครับ มีที่จุดธูปสักการะขอพรนะครับ เราเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อโตกันดีกว่าครับ
ครับ
ไปครับท่านผู้ชมครับไปด้วยกันครับ อ่าอย่างแรกครับ เราต้องถอดรองเท้าครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ครับสองโทรศัพท์
นี่ครับหลวงพ่อโตนะครับเราพาพี่น้องที่ชมและสดที่อยู่ทางบ้านนะครับมาไหว้พระสักการะ
ครับ สักการะหลวงพ่อโตครับ
หลวงพ่อโตกันนะครับ
มาไหว้ขอพรพี่น้องที่ชมไลฟ์สดครับขอพรพร้อมกันนะครับ
ครับ สาธุพร้อมๆกันนะครับ สาธุ ให้พี่น้องที่ชมและสดสาธุพร้อมๆกันนะครับจะได้
สาธุพร้อมๆกันนะครับ
รับอานิสงส์นะครับ
ครับ
ไปด้วยกันเลยนะครับรับบุญนะครับวันนี้เช้าๆเรา
ครับ
พามาทำบุญนะครับ
เจริญพรครับ
นมัสการครับ
ครับ ครับ ครับอ๋อ
ครับ อ่า
ครับ แล้วเรา ไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้ว
ครับ
นี่ครับเรามาสาธุพร้อมกันเราร่วมทำบุญพร้อมกันครับ นี่ครับเรามาสาธุพร้อมกันครับ ร่วมทำบุญพร้อมกันครับ
อ่า ทำบุญก่อนนะครับทำบุญหน่อย นะครับวัดแรกของเรานะครับ
เรามาทำบุญร่วมกันครับพี่น้องครับสาธุครับสาธุครับ
พาพี่น้องที่ชมและสดที่อยู่ทางบ้านมาทำบุญด้วยกันนะครับ
อ่า ทำบุญด้วยกันด้วยครับอ่าครับ
ไปครับนี่คือวัดอีก
วัดแรกครับ
สี่วัดนะครับวันนี้ห้าวัดนะครับ
อีกสี่วัดครับ ครับ
ไปครับเราไป
ไปต่อครับ
วัดที่สองกันต่อเลยนะครับ
ครับและนี่วัดที่สองครับ
นี่ วัดที่สองของเรา วัด
ที่เราจะมาไหว้ขอพร
อินทาราม
วัดอินทรารามครับ
ใช่แล้วครับนี่ครับ
ที่อยู่เบื้องหน้าของเราคือ โบสถ์ สามร้อยปี
วิหารสามร้อยปีครับโอ้สามร้อยปีนะครับเข้าไป
ใช่ครับ เดี๋ยวเรา
ไหว้พระกันครับด้านใน
พาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่มากราบขอพรพร้อมกันครับ
ครับวัดอินทาราม
ถอดรองเท้าครับพี่ อ่า ไปครับ ไหว้พระพร้อมกันครับ อย่างแรกเราต้องไหว้พระที่อยู่เบื้องหน้าอุโบสถก่อนนะครับ
อ่า
สาธุพร้อมกันนะครับ
มีพระคาถาเงินล้านนะครับ
ครับ
มีหลวงปู่ปานนะครับ วัดบางนมโคจังหวัดอยุธยานะครับนี่ เราก็มาสักการะด้วยกันนะครับ
ไปครับ
ไปครับ
พาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดไป
ดูด้านในครับ
ชม อุโบสถด้านในครับอุโบสถสามร้อยปีครับ
สามร้อยปีเลยนะครับเก่าแก่มากๆเลยนะครับ
โอ้โห ยังเห็นด้านหน้าครับรายละเอียดตามก้อนอิฐครับ
นี่ เป็นอิฐแดงนะครับอิฐโบราณนะครับ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าเราอย่างแรกเรากลับมาครับนี่ครับโบสถ์ นะครับที่อยู่ด้านในก็คือ
อายุสามร้อยปี
อายุสามร้อยปีนะครับที่อยู่ด้านในก็คือ
มีพระคาถา บูชา
หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์อายุสามร้อยปีนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อโต ศักดิ์สิทธิ์อายุสามร้อยปีดูจากรอบๆอุโบสถนะครับด้านบนครับ ผู้ชมไลฟ์สดครับด้านบนยังเป็น
เหมือนเป็นไม้
เนี่ยแสดงความเก่าแก่ครับเป็นไม้แบบ
อ่าเป็นไม้แผ่นใหญ่นะครับแล้วก็
อ่า ใช่ครับ
โดยรอบก็จะเป็นอิฐแดงนะครับอิฐแดงก้อนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ
ไม่ค่อยเห็นแล้วครับใช่ครับ
เก่าแก่มากๆนะครับสามร้อยปีนะครับ
มาครับ
ดูจาก พระพุทธรูปนะครับพระก็ที่ฐานนะครับก็จะเป็นอิฐแดงนะครับ
ใช่ครับ หลวงพ่อโตครับสามร้อยปีครับเดี๋ยวเรามากราบสักการะพร้อมกันครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังจะธัมมังจะสังฆังจะอภิปูชยามิ เตสัง สังเจนะสิเลนะขันติเมตตา ภะเลนะจะเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโลคะเยนะ สุเขนะจะ คาถามหาลาภมหารวยปลดหนี้ อุอากะสะนะขาลีติ สาธุ
ครับ แล้วก็สาธุพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวเราพาไปวัดต่อไปเลยแล้วกันครับ
ไปวัดต่อไปกันเลยนะครับ
ไปครับ ครับและตอนนี้เราอยู่วัดที่สามครับ
วัดที่สามครับวัดแหลมเตย
อันนี้วัดแหลมเตยครับถือว่าเป็นวัดใหม่แห่งริมน้ำอัมพวา
ใช่ครับก็จะมี
ริมน้ำแม่กลองนะครับ
ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ก็ สิ่งใช่ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่จากคนบอกเล่าที่นี่ก็คือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ
ศาลเจ้าพ่อ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับมหาราชนะครับที่นี่นะครับ
ใช่แล้วครับ ก็ประวัติความเป็นมาถ้าพี่น้องที่ชมและสนใจก็สามารถมาแวะมาเที่ยวชมแล้วก็มาศึกษาประวัติศาสตร์ที่นี่นะครับ
ใช่ครับ ก็จะมีด้านในนะครับมีประวัติความเป็นมาอยู่เห็นรูปภาพใหญ่ๆไหมครับ
อ่าด้านในก็ ใช่แล้วครับ ด้านใน
นั่นแหละครับนั่นคือประวัติความเป็นมานะครับของศาล
ครับแล้วก็จะ มีศาลเจ้า ไท่เพ่งหวงกงนะครับ
ใช่ครับ
อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เราก็มาสักการะตำหนักพระเจ้าตากที่นี่นะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเรามาไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินพร้อมกันครับท่านผู้ชมครับ
ครับ สาธุพร้อมๆกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะพาไปชม วัดต่อไปกันเลยครับวัดที่สี่ครับ
ครับและตอนนี้วัดที่สี่ครับวัดบางพรมครับ
ใช่แล้วครับวัดบางพรมนะครับมาสักการะเข้ามาก็จะเจอทางซ้ายมือเลยนะครับ
นี่ครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองพันปีใช่ครับ
พันปีนะครับโอ้โหต้นใหญ่มากๆเลยนะครับเจ้าแม่ตะเคียนทองมา
ครับ
ขอโชคขอลาภได้นะครับ
ขอโชคขอลาภได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ
คือแม่ตะเคียนเนี่ยมา มาเมื่อปี
ครับ
สี่สิบ ครับซึ่งทางโรงเลื่อยเพชรรัตน์ที่เขาบริจาคให้เนี่ยเขาซื้อมาเมื่อปี สี่สิบ เพื่อจะแปรรูปเป็นไม้ต่อเรือตังเก
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็ซื้อมาหลายร้อยต้นแต่สองต้นเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้
ครับ
คือพอจะเลื่อยเลื่อยมีปัญหาเครื่องเสียเลื่อยอะไรเลื่อยไม่เข้าครับ แล้วเขาไปเข้าฝันให้มาถวายวัดครับ
อืม
อ๋อครับ
อ๋อนี่ครับคือความเป็นมานะครับเป็น
ใช่ครับ
ต้นตะเคียนทองต้นใหญ่นะครับสองตันนะครับ
ครับ
สองต้นครับ
จะเอามาทำเรือใช่ไหมครับ
สองต้นสองต้น
สองต้นอ๋อสองต้นด้านหลังด้านหน้าด้านหลังนะครับสอง
สองต้นครับสองต้นครับอ่าสองต้นครับ
คือครับ
ต้นต้นใหญ่มาก
คือคือทางโรงเลื่อยเนี่ยเขาจะซื้อมาเพื่อแปรรูปเป็นไม้ต่อเรือตังเก
ครับ
อ๋อซื้อมาแปรรูป
อ๋อจะทำ
แต่
เพื่อต่อ
เรือ
ว่าสองต้นนี่ทำอะไรเขาไม่ได้
แต่ทำไม่ได้เลื่อยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้จึง
ทำอะไรไม่ได้
เข้าฝันใช่ไหมครับให้มานำมาถวายวัดนะครับ
ครับครับ อันนี้นะครับ ไปเข้าฝันคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ
ให้มาไหว้หลวงปู่กองพรมที่อยู่ในซุ้มกระจกเขียวนะครับ
อ๋อ
ซึ่งคนนครศรีธรรมราชมาครับมาโดยที่ไม่รู้จักวัดแต่มาถูกครับมาแล้วมาเล่าความฝันให้ฟังครับ
อ๋อครับ
ครับ
ซึ่งหลวงปู่ของเราตอนนี้คือคนเขาขอแล้วเขาได้รางวัลไปแล้วเขามาปิดเป็นทองคำแท้ให้ทางวัดเลยให้ปิดองค์จำลองนะครับ
ปิด
อืม
ปิดทองคำแท้ครับ
องค์จำลอง
ปิดทองคำแท้เลยใช่ไหมครับอ๋อ
อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
องค์จริงอยู่ด้านหลังปิดทองแท้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ทองคำแท้รูปซ้ายขวาเนี่ยคือรูปตอนที่ยังไม่ได้บูรณะนะครับ
อ๋อไปครับ เดี๋ยวให้พี่น้องที่ชมไลฟ์สดไปชมกันเลยครับนี่ครับ
ครับครับ ครับ
หลวงปู่บางพรมนะครับองค์จำลองจะอยู่ด้านหน้าองค์จริงอยู่ด้านในนะครับนี่ครับด้านในนี้สีเขียวๆนี่นะครับ
หลวงปู่บางพรมครับ อยู่ด้านในครับอ่า ใช่ครับ
องค์จริงนะครับ
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ
เราก็จะ ปิดทองนะครับองค์ที่อยู่ด้านหน้านะครับจะมีการ ปิดทองที่องค์ด้านหน้านะครับ
ครับ
ด้านหลังคือองค์ปู่นะครับนี่คือ ภาพนะครับก่อนที่จะ บูรณะนะครับหลวงปู่บางพรมนะครับ
ครับ
เห็นเจ้าหน้าที่ที่วัดนะครับบอกว่าประวัติที่นี่ก็คือ มีคนมาเข้าฝันนะครับเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยไปเข้าฝันให้มาสักการะหลวงปู่นะครับแล้วก็
ครับ
ขอโชคขอลาภนะครับแล้วก็จะ ได้โชคได้ลาภมาก็จึงมา ปิดทองนะครับหลวงปู่บางพรม ด้านหลังนี้นะครับคือทองแท้นะครับ
ครับ
เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นทองแท้นะครับก็เลยทำองค์จำลองไว้ด้านหน้านะครับเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มาปิดทองนะครับสักการะนะครับเราก็
ครับ กราบสักการะขอพรครับมาครับ พี่น้องที่ชมและสดมาขอพรพร้อมกันครับไหว้พร้อมกันครับ
เอามา ขอพรพร้อมกันครับสักการะนะครับหลวงปู่บางพรมนะครับขอพรพร้อมๆกันเลยนะครับสาธุนะครับ
สาธุครับ
แล้วก็ยังมี ด้านหลังนะครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับปางเปิดโลกนะครับ
ใช่ครับ เปิดโลกครับ
สูง สิบห้าเมตร
ครับ
สูงมากเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับเป็นปางเปิดโลกนะครับ
ครับก็ท่านผู้ชมที่มีเวลาว่างก็เชิญชมเชิญพามาชมมาเที่ยวมาสักการะขอพรกันครับ
ใช่แล้วครับ
ครับวัดที่สี่เดี๋ยวเราพาไปวัดต่อไปครับวัดที่ห้าครับไปครับ
ไปครับ
ครับเราก็มาถึงวัดที่ห้าครับ
ใช่แล้วครับวัดบางกุ้ง
ครับ วัดบางกุ้งครับ
หรือค่ายบางกุ้งนั่นเองใช่แล้วครับที่นี่นะครับนี่ครับมี
หรือค่ายบางกุ้งใช่ครับ
ดาบขององค์สมเด็จพระเจ้าตากนะครับให้
ใช่ครับ
สักการะปิดทองนะครับ
ครับ
นี่มีนำเหรียญไปติดด้วยนะครับ
แล้วก็ ส่วนด้านหน้าของเรานะครับก็จะเป็นโบสถ์มหาอุด
ด้านในครับ ครับ
นะครับที่มีต้นไม้ปกคลุมอยู่สี่ชนิดครับ
ต้นอะไรบ้างครับ
ต้นโพต้นไกล ต้นไทรต้นกลางครับ
ใช่แล้วครับด้านในก็มี
หลวงพ่อ
หลวงพ่อนินมณีใช่แล้วครับก็
นิมณีครับ ใช่ครับเชิญท่านผู้ชมมากราบสักการะขอพรในวัดที่ห้าของเรานะครับในการ เดินทางมาทางน้ำอ่าครับ
ครับ เราก็ร่องเรือมานะครับห้าวัดนะครับวัดนี้เป็นวัดสุดท้ายที่เราจะพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดมาสักการะกันในวันนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับแต่ละวัดนะครับอย่างที่บอกจะมีเรื่องเล่ามีประวัติมีความเป็นมามากมายนะครับ
ใช่ครับ ครับ
พี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้าน
ครับ
สนใจก็มาเที่ยวได้นะครับที่นี่
มาเที่ยวได้ครับ
ได้เที่ยวได้บุญนะครับอิ่มบุญด้วยนะครับมาชาร์จแบตเติมพลังนะครับเพื่อกลับไปทำงานกันต่อนะครับวัน
ใช่ครับ ครับ ครับแล้ว
เสาร์อาทิตย์วันพักผ่อน
เสาร์อาทิตย์
ครับ
วันพักผ่อนครับ
ด้านหลังเรานะครับ
ก็จะเป็นองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ
ใช่แล้วครับ
ณ วัดบางกุ้งหรือค่ายบางกุ้งนี่เองนั้นครับ
ครับผมก็ วัดสุดท้ายเรา
ใช่ครับ
เวลามีจำกัดนะครับเรามาลาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้านไปพร้อมกันเลยนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับอย่าลืม
ใช่ครับพี่ ครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามมีอะไรกดให้หมดเลยครับ
ใช่แล้วครับพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้านมีปัญหาเดือดร้อนไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถคอมเมนต์มาในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับหรือสายด่วนของเราครับ
ครับ หนึ่งห้า
หนึ่งศูนย์ครับ
ใช่ครับ
โทรเข้ามานะครับจะมีพี่ๆจิตอาสาคอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำนะครับคอยแก้ไขปัญหาบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับ
บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน
ใช่แล้วครับแล้ววันนี้เรามาถึงช่วงท้ายแล้วเราทั้งสองคนก็ต้องขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับที่ได้ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานจิตอาสา
ทั่วประเทศเลยนะครับ ครับ
เก้าศูนย์สี่
ครับ
ที่มาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับมาพาพี่น้องที่ชมและสดที่อยู่ทางบ้านมาชม มาเที่ยวมาทำความดีร่วมกันนะครับวันนี้ได้ทั้งท่องเที่ยวด้วยได้ทั้งบุญด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว
ใช่แล้วครับ ครับ
เราทั้งสองคน
ก็ต้องบอกพี่น้องที่ชมไลฟ์สดลาไปก่อนครับ
ครับผมร้อยโทสุรชัยการเกษมครับ
เดี๋ยว ผมจ่าสิบตรีสมบัติเล็กคุณาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ
เจอกันครับ
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา